วันนี้นั้นผลัดกันโจมตีนะฮะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าชัยชนะนั้นจะเป็นของใครเกาะกันต่อเกาะไม่ปล่อยกับปัญหาชายแดนนะครับ กัมพูชาเราเน้นย้ำแล้วว่ายิงเราก่อนแล้ววันนี้ทั้งทางสหรัฐอเมริกาทั้งทางสหภาพยุโรปรวมถึงประเทศใหญ่ๆต่างๆนะฮะต่างออกมาเห็นพ้องต้องกันแล้วว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนจริงๆซึ่งถือว่าเราได้เปรียบตรงนี้ก็เลยไม่มีใครออกมาโจมตีเราที่เรานั้นหย่อนไข่เมื่อวานนี้เอาละฮะเราไปเริ่มต้นกันก่อนนะครับกับภาพของกองทัพภาคที่สองเป็นการโพสต์โชว์จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กัมพูชามาตามนัดเลยฮะเริ่มมีการปฏิบัติการทางการทหารการทหารนะฮะที่พื้นที่ซัมแต่ภูผีช่องตาเท่าแล้วก็ปราสาทตาควายสถานการณ์ในพื้นที่ยังติดพันการรบนะฮะแต่ว่ากองกำลังยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของเราอย่างเต็มกำลังจริงๆในขณะที่ทหารไทยก็ไม่นิ่งเฉยนะฮะเปิดฉากโต้ตอบกลับระดมยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ เอส อาร์ สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรเข้าโจมตีต่อเป้าหมายทางทหารกัมพูชาอย่างหนักก็ขออนุญาตไม่บอกพิกัดนะฮะการนำเสนอของเรานั้นเราจะไม่บอกพิกัดทั้งสิ้นนะครับว่าอยู่ตรงไหนอย่างไรเพื่อป้องกันความปลอดภัยแล้วก็ขอร้องด้วยว่าอย่าแชร์พิกัดกันมาดูอานุภาพการยิง เอส อาร์ สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรกันหน่อยนะฮะเป็นจรวดหลายลำกล้องของไทยเราก็มีเหมือนกันที่ต้องบอกว่าของเรานั้นดีกว่าของกัมพูชาเยอะอย่างที่ผมบอกฮะ ผมบอกแล้วว่าเมื่อวานนี้ที่ท่านบอกว่าท่านอ่อนแอน่ะเราจะทำให้เห็นว่าท่านอ่อนแอจริงๆเพราะว่าของที่เรามีนั้นล้วนแล้วแต่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าท่านเยอะวันนี้เราขุดออกมาให้ท่านเห็นแล้วว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของท่านนั้นไม่แม่นเท่าเราไม่ดีเท่าเราเรามีความแม่นยำมากกว่ายิงเสร็จแล้วหนีได้ทันทีสามารถเปลี่ยนชุดกระเป๋าบรรจุจรวดชุดใหม่แล้วยิงต่อได้เลยไม่ต้องบรรจุทีละลูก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 แบบของกัมพูชาเราใส่ทีได้เป็นแพ็คนะฮะ ในขณะที่กองทัพอากาศไทยนั้นก็เปิดปฏิบัติการใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก บินปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ทำลายคลังเก็บจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็อาวุธหนักของกองทัพกัมพูชาจนเกิดระเบิดดังต่อเนื่องอย่างรุนแรงกลางกรุงสำโรงนะครับแล้วก็จังหวัดอุดรมีชัยในขณะเดียวกันครับคุณวาสนานานุ่วมนะฮะก็บอกมาให้ข้อมูลผ่านรายการ
ก็ทางกองทัพเองแล้วรัฐบาลเอง
พี พี ที วี บอกว่า เอฟ สิบหก ไทยเนี่ยต้องระวังเพราะว่าฝั่งกัมพูชานั้นมันมี เค เอส หนึ่ง ซี คือเป็นระบบต่อต้านอากาศยานไม่เพียงเท่านั้นนะฮะทหารไทยนั้นยังล็อกเป้ายิงทำลายม้าทองสัญลักษณ์ของกองพลสนับสนุนที่สามของกองทัพกัมพูชานี่ฮะที่อยู่ในภาพเนี่ยแหละครับที่พลานหินแปดก้อนตุ้ม ระเบิด ที่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะสามวินาทีเท่านั้นม้าทองก็พังราบเป็นหน้ากลองนี่แสดงให้เห็นว่ากองทัพไทยของเราแม่นขนาดนี้จะยิงม้ายิงอนุสาวรีย์ม้าสักทีก็ยิงโดน นะไม่ต้องห่วงว่าจะยิงพิกัดที่เล็กขนาดไหนเล็กขนาดนี้เราก็เล็งเป้าได้จากทางไกลนะฮะยังไม่พอครับทหารไทยนั้นยังได้นำยานเกราะเข้าทำลายป้ายทางเข้าฐานบัญชาการของกองร้อยรักษาชายแดนที่เจ็ดแปดสามของกองทหารกัมพูชาเพื่อเปิดทางเข้าสู่ปฏิบัติการการยึดพื้นที่บ้านตามอกนะฮะในบริเวณซัมแตแล้วก็กันทรลักษ์ที่จังหวัดศรีสะเกษล่าสุดนั้นทหารไทยสามารถเข้ายึดพื้นที่ซัมแตได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโดยคุณวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวทหารอาวุโส ก็โพสต์บอกว่ายอดเยี่ยมทหารไทยนั้นยึดซัมแตไว้ได้ทั้งหมดปิดทางเขมรบุกภูมะเขือแล้วก็ปกป้องกำลังทหารไทยที่แนวรบบริเวณพระวิหารนะฮะ ตลอดทั้งวันนี้ทหารไทยนั้นยังลุยถล่มทหารกัมพูชาได้หลายจุดครับแล้วก็ยังยิงถล่มจุดยุทธศาสตร์สำคัญใกล้กับปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ได้แบบเต็มๆจนพังราบคาบ ในขณะที่ทหารกัมพูชาเองก็ระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไปยังพื้นที่ปราสาทตาควายเช่นเดียวกันแต่ว่ากองทัพภาคที่สองนั้นก็สามารถทำลายได้ทั้งกระเช้าใหม่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อขึ้นปราสาทตาควายสร้างขึ้นมาเพื่อขึ้นเนินสามห้าศูนย์แล้วก็บันไดปูนของเขมรถล่มหมดนะฮะส่วนที่มีกระแสข่าวว่าปราสาทตาควายถูกทำลายแล้วยืนยันว่าไม่เป็นจริงปราสาทจะไม่โดนใครทำลายทั้งนั้นแล้วก็การยึดปราสาทตาควายคืนนั้นเป็นสมรภูมิที่ยากที่สุดนะฮะเนื่องจากมีทุ่นระเบิดจำนวนมากและกัมพูชานั้นยังสามารถยึดคุมพื้นที่เนินสามห้าศูนย์ไว้ได้อันนี้เราเถียงกันมานานแล้วจำได้นะฮะเพราะว่าเขาอยู่สูงกว่าเราเป็นจุดสูงข่ม ก็ใช้ฐานเนี่ยฐานตรงนี้แหละใช้เป็นการโจมตีทหารไทยจนเสียชีวิตไปหนึ่งนายแล้วบาดเจ็บสี่นายในจุดนี้ ทางกองทัพภาคที่สองนั้นจึงตอบโต้แล้วก็ทำลายกระเช้าเนินสามห้าศูนย์ฮะซึ่งใช้ส่งเสบียงแล้วก็ยุทโธปกรณ์ให้กับฐานทัพกัมพูชา เนินสามห้าศูนย์คือจุดสูงข่มผมอธิบายอีกครั้งของพื้นที่ทั้งหมดนะฮะอยู่ห่างจากปราสาทตาควายราวๆสามร้อยเมตรมองภาพตัดขวางแบบนี้ท่านจะเห็นได้ชัดว่าจุดสูงข่มมันเป็นเช่นไรนี่ครับความสูงกว่าทำให้ฝ่ายที่ยึดครองเนี่ยเปรียบเหมือนยืนอยู่บนหอคอยเหนือสนามรบสามารถตรวจจับการเคลื่อนพลของฝ่ายตรงข้ามได้ทุกทิศชี้เป้าควบคุมพื้นที่สกัดการโจมตีได้ง่ายแล้วก็ใช้เป็นฐานป้อมยิงหรือว่าฐานสังเกตการระยะไกลควบคุมเส้นทางการส่งกำลังบำรุงกดความได้เปรียบของฝ่ายที่อยู่ระดับต่ำลงเช่นปราสาทตาควายนั่นหมายความว่าใครที่ยึดเนินได้ก็เท่ากับควบคุมสมรภูมิได้เกือบทั้งหมดนะฮะ ดังนั้นการที่ไทยทำลายกระเช้าเนินเนี้ยคือเนินสามห้าศูนย์ได้เนี่ยถือเป็นการตัดตาตัดหูของฝ่ายตรงข้ามทำให้ความสามารถในการชี้เป้านั้นลดลงได้อย่างทันที นอกจากนี้ครับปราสาทคนาก็เป็นอีกจุดที่อยู่ใกล้กับปราสาทตาควาย ตอนแรกเนี่ยเข้าคุมพื้นที่ได้แต่ว่ายังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะว่าพื้นที่นั้นเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดวานนี้เนี่ยยึดได้เพียงสองจุด ล่าสุด เพจคุณวาสนานานุ่วมครับระบุข้อความขอบคุณความเสียสละของทหารทุกคนทหารไทยยึดคืนปราสาทคนาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนที่จะเห็นต่อไปก็คือสภาพของอาคารของกัมพูชาฮะ พังราบเป็นหน้ากลองนี่ครับ หลังจากทหารไทยนั้นใช้ปืนใหญ่ระดมยิงเข้าใส่กองบัญชาการกองพันสนับสนุนที่เก้าสังกัดกองบัญชาการกองพลที่สามของกองทัพกัมพูชาที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชาถึงยี่สิบห้าเมตรนี่ครับอยู่ลึกไปยี่สิบห้าเมตรอย่าคิดว่าจะรอดพ้นแนววิถีกระสุนเรานะฮะนี่คือจุดรวมพลของกองกำลัง บี เอช คิว กองกำลังอารักขาส่วนตัวของฮุนเซนนะฮะมีข้อมูลจากทหารกัมพูชาบอกว่าเผยแพร่ในกลุ่มเทเลแกรมแล้วนะ ทหารกัมพูชาเนี่ยบอกว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตสี่สิบหกรายก่อนที่ภาพแล้วก็ข้อมูลดังกล่าวจะถูกลบออกไปภายในห้านาที ขณะที่กองทัพเรือ ลงมาที่จันทบุรีแล้วก็ตราดครับคุณผู้ชมครับเราเปิดกันสองหน้าหน้าหนึ่งก็คือกองทัพภาคที่สองอีสานหน้าหนึ่งคือกองทัพเรือที่จันทบุรีแล้วก็ตราดติดกับอ่าวไทยนะฮะ กองทัพเรือและหน่วยพิหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด เปิดปฏิบัติการตลาดปราตราดปราบปรปัก ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดก็ขับไล่ฐานกัมพูชาออกจากแผ่นดินไทย หลังพบกัมพูชานั้นเสริมกำลังแล้วก็อาวุธบินโดรนรุกล้ำอธิปไตยแล้วก็เสียงปืนนั้นดังอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณบ้านหนองรีที่ตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะฮะแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายไทยจะรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างถาวรของฐานกัมพูชาสามหลังแล้วก็มีการถอนกำลังออกไปแล้วนะฮะแต่กลับพบว่าทหารกัมพูชานั้นรุกล้ำเข้ามาใหม่แล้วก็มีการเพิ่มเติมกำลังในพื้นที่เนี่ยรวมทั้งพบว่ามีการขุดคูเล็ตมีการติดตั้งอาวุธหนักแล้วก็ใช้โดรนขับเข้ามาลาดตระเวนในพื้นที่ ที่ที่ตั้งของทหารของฝ่ายไทยเนี่ยโดรนอย่างต่อเนื่องนะเอาโดรนบินเข้ามานะครับแม้ว่าไทยจะดำเนินมาตรการตามหลักสากลทุกขั้นตอนตั้งแต่ประสานเตือนการเจรจาในทุกระดับแล้วก็ขอให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่อย่างสันติแต่ว่าไม่เกิดผลฮะทางกองทัพเรือเห็นว่าเป็นท่าทีที่แสดงถึงการคุกคามต่ออธิปไตยของไทยก็เลยจ้อง
ในชื่อว่าบ้านสามหลักนะครับ
จำเป็นต้องใช้ปฏิบัติการทางการทหาร
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่พิพาทที่มีมานานนะครับทางกองทัพเรือ
ขับไล่กำลังกัมพูชาออกจากดินแดน ตามหลักการป้องกันตนเองสากลและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ได้เคยเปิดปฏิบัติการในการรื้อบ้าน สามหลัง ไปเรียบร้อยแล้วนั้นนะครับ
อ้าว ลองฟังโฆษกกองทัพเรือครับ
ในขณะนั้นก็ ทางกองกำลังเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพยายามเจรจามาโดยตลอดนะครับ ใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักเหมือนที่ผมเคยพูดในหลายหลายครั้งนะครับ ว่าเราพยายามเจรจาอย่างสันติให้เขาถอยออกไปนะครับ แต่สุดท้ายการยั่วยุกลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรายึดมั่นในเรื่องของการรักษาอธิปไตยเป็นหลักนะครับ แล้วก็การปฏิบัติการที่ได้สัดส่วนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีการใช้ อาวุธหนักเกินความจำเป็นนะครับ เพื่อเพียงเพียงเพื่อต้องการให้ทหารกัมพูชาเหล่านั้นเนี่ยออกจากพื้นที่ของทัพออกจากพื้นที่ของประเทศไทยไป
นอกจากนี้ครับยังมีการเผยคลิปนาวิกโยธินกองทัพเรือระดมยิงปืนใหญ่ทำลายเจเมอร์สคาสิโนมอด้านะฮะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับหนองรีชำรากที่ท่าเส้นจังหวัดตราดหลังจากสร้างรุกล้ำดินแดนไทยเข้ามาคาสิโนตรงนี้นั้นเป็นหนึ่งในจุดที่สร้างเงินแล้วก็เป็นฐานอำนาจให้กับทางฝั่งรัฐบาลของกัมพูชานะครับ ทหารไทยระดมยิงปืนใหญ่อย่างต่อเนื่องไม่ต่ำกว่าสิบลูกใส่คาสิโนแล้วก็จุดบ้านสามหลังจนหลังคาเนี่ยพัง ส่วนทางด้านหน่วยเฉพาะกิจที่สิบเอ็ดของกองกำลังบูรพาเปิดปฏิบัติการใช้ปืนใหญ่รถถังยิงทำลายบ่อนคาสิโนของกัมพูชาในพื้นที่ตรงข้ามจุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านตาพระยาที่สระแก้วก็มีโดรนลาดตระเวนทำหน้าที่ชี้เป้าหมายฮะ ซึ่งกัมพูชานั้นใช้ตรงนี้เป็นที่ตั้งยิงอาวุธวิถีโค้งป้อมกล สะสมอาวุธเพื่อใช้โจมตีพลเรือนแล้วก็ทหารไทยนะฮะแล้วก็ในที่สุดครับหน่วยเฉพาะกิจที่สิบเอ็ดกองกำลังบูรพาสามารถทำให้ชาวสระแก้วนั้นยิ้มได้เมื่อสามารถเข้าควบคุมพื้นที่บ้านหนองยาแก้วได้ครบแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำอีกครั้งหนองยาแก้วกลับมาเป็นของเราแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสัดส่วนแผนที่มาตราหนึ่งต่อ ห้าหมื่น เสียงเพลงชาติไทยดังก้องอยู่เห็นไหมฮะพอจะได้ยินกันนะครับคุณผู้ชมครับในขณะที่กองกำลังบูรพานั้นชักธงชาติไทยเนี่ยขึ้นสู่ยอดเสาแล้วก็ปลดธงกัมพูชาออกเป็นการยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวย้ำกลับเข้าสู่พื้นที่อธิปไตยของไทยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาวบ้านหนองจานนอนหลับพักผ่อนกันให้อย่างเต็มที่และจงภาคภูมิใจและจง จงแสดงความยินดี กับทหารไทยฮะที่ใช้กำลังปกป้องและยึดพื้นที่ทั้งหมดคืนมาได้แล้วอย่างเรียบร้อย ภาพที่ท่านจะได้เห็นต่อไปก็คือบ้านคลองแผง ที่อำเภอตาพระยา หน่วยเฉพาะกิจที่สิบเอ็ดกองกำลังบูรพาเข้ายึดได้บางส่วนฮะก็เลยเข้าวางลวดหนามตลอดแนวที่ควบคุมได้ โดยทหารไทยเนี่ยปักธงชาติไทยในพื้นที่อธิปไตยของไทยที่ถูกทางกัมพูชายึดไปแต่ว่าเราก็สามารถนำธงไทยขึ้นสู่ยอดเสาได้อีกครั้งนำไปปักที่นั่น สรุปปฏิบัติการปกป้องอธิปไตยของไทยวันที่สองฮะกองทัพภาคที่หนึ่งสามารถยึดคืนบ้านหนองยาแก้วที่อำเภอโคกสูงได้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ พบว่ามีการเตรียมวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล พี เอ็ม เอ็น สอง จำนวนสองทุ่นรวมถึงระเบิดแสวงเครื่องอีกสองชุด ในส่วนบ้านหนองจานฮะฝั่งกัมพูชาใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มอย่างต่อเนื่องเข้าในจุดเดิมที่ชาวกัมพูชาเคยอยู่ก่อนที่จะอพยพแล้วก็ไทยนั้นกำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องเพื่อยึดคืนอธิปไตย เฉพาะหน่วยที่สิบเอ็ดครับหน่วยเฉพาะกิจที่สิบเอ็ดนะฮะยังใช้รถถังยิงทำลายบ่อนคาสิโนในฝั่งกัมพูชาซึ่งถูกใช้เป็นฐานตั้งยิงปืนกลแล้วก็เก็บยุทโธปกรณ์ก่อนจะควบคุมพื้นที่บ้านคลองแผงได้บางส่วนฮะ ส่วนกองทัพภาคที่สองครับวันนี้ยังมีการสู้รบอย่างต่อเนื่องรุนแรงหลังจากฝ่ายกัมพูชานั้นเปิดฉากโจมตีด้วยจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด รวมวันนี้เนี่ยเขายิงปลาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้งคิดเป็นจำนวนกระสุนมากกว่า ห้าพัน นัดรวมถึงการใช้โดรนพีชีพนะฮะคือโดรน เอฟ พี วี สามสิบสาม จุด โดรนพวกนี้มันจะบินมาเหมือนกามิกาเซ่บินมาแล้วระเบิดไม่บินกลับนะฮะโจมตีฐานแล้วก็ที่มั่นของฝ่ายไทยในหลายพื้นที่แนวรบของเราที่ถูกโจมตีหนักในวันนี้ก็คือช่องอานม้าและช่องบกที่อุบลราชธานีเถียงตามอกที่ศรีสะเกษช่องคนาปราสาทตาควายที่สุรินทร์ส่วนฝ่ายไทยก็ตอบโต้ไปครับด้วยอาวุธตามความเหมาะสมและได้สัดส่วนพร้อมคงกำลังตลอดแนวปฏิบัติการเนื่องจากสถานการณ์นั้นยังไม่คลี่คลาย ตลอดช่วงการปะทะอย่างหนักที่ผ่านมาฝ่ายไทยนั้นสูญเสียกำลังพลสี่นายบาดเจ็บหกสิบแปดนาย ส่วนฝั่งกัมพูชานั้นเสียชีวิตหกสิบเอ็ดนายและยังไม่สามารถประเมินยอดบาดเจ็บได้นะฮะ ทางกองทัพภาคที่สองนั้นยืนยันว่าจะดำเนินการทุกมาตรการเพื่อสร้างความมั่นคงปลอดภัยรักษาอธิปไตยของประเทศไทยอย่างเต็มกำลังฮะ เอาละครับ วันนี้เปิดกันแบบเต็มๆนะฮะได้เวลาที่เราจะเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่าสงครามได้แล้วล่ะคุณผู้ชมครับขณะที่นายกรัฐมนตรีวันนี้สั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแนวดูแลประชาชนชายแดนอย่างเต็มที่ฮะ ระหว่างที่ท่านนายกนั้นเป็นประธานกำลังเดินทางขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็ตึกบัญชาการหนึ่งเป็นประธานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะฮะ ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแต่นายกนั้นไม่ตอบเพียงแต่ยิ้มแล้วก็ยกกำปั้นขึ้นพูดบอกว่าสู้ๆก่อนจะเดินทางขึ้นตึกไปในทันทีครับ
ประเมินสถานการณ์ล่าสุดเป็นไงบ้างคะท่านนายก ประเมินสถาน
นี่ฮะซึ่งคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่านายกนั้นสั่งการสามข้อข้อที่หนึ่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลอพยพอย่างดีที่สุดทั้งเรื่องของความเป็นอยู่ความปลอดภัยอาหารน้ำดื่มการบริการทางการแพทย์ ให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยครับแล้วก็กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตรียมงบเยียวยาเพื่อโอนเงินช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนให้กระทรวงกลาโหมโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศเป็นหน่วยงานหลักด้านการสื่อสารเพื่อให้ข้อมูลถูกต้องชัดเจนแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ขณะที่วันนี้เป็นวันแรกนะฮะที่กองทัพนั้นตั้งศูนย์แถลงข่าวร่วมชายแดนไทยกัมพูชาจะมีการแถลงข่าวกันวันละสองครั้งในเวลา สิบโมงแล้วก็ สี่โมงเย็นช่วงเช้าวันนี้ฮะ พันเอกฤชชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพเรือแถลงถึงปฏิบัติการทางการทหารตั้งแต่เมื่อวานบอกว่ากัมพูชานั้นใช้อาวุธทุกประเภทในการโจมตีเราในขณะที่กองทัพบกนั้นใช้แผนเผชิญเหตุเพื่อป้องกันตนเองควบคู่กับการผลักดันพื้นที่ที่ถูกรุกล้ำอธิปไตยที่สำคัญฮะเราต้องการทำลายศักยภาพการโจมตีของทางฝั่งกัมพูชาเพื่อไม่ให้สามารถกลับมาเป็นภัยคุกคามต่อไทยได้อีกลองฟังรองโฆษกกองทัพบกฮะ
โดยเราพบว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้ใช้อาวุธทุกประเภทนะครับในการเข้าโจมตีต่อฝ่ายเรานะครับทั้งอาวุธกลนะครับอาวุธยิงสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่นะครับจรวดหลายลำกล้อง โดรนทิ้งระเบิดแล้วก็ยังพบว่าเนี่ยการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยก็ยังคงมีการใช้นะครับเมื่อเช้าก็หลังจากเข้าไปเคลียร์พื้นที่ยังมีการตรวจพบอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่มีความตึงเครียดในการสู้รบนะครับกองทัพบกเนี่ยใช้การปฏิบัติการทางทหารนะครับตามแผนเผชิญเหตุอย่างเป็นระบบ โดยมีความมุ่งหมายเพื่อป้องกันตนเองนะครับควบคู่ไปกับการผลักดันพื้นที่ที่เราถูกรุกล้ำอธิปไตย และที่สำคัญนะครับเราต้องทำลายศักยภาพการโจมตีของทหารกัมพูชาเพื่อไม่ให้สามารถกลับมาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยได้อีกนะครับ
เอาละฮะเปิดพิกัดกันหน่อยนะครับที่ท่านรองโฆษกบอกไปนะปะทะกันที่ไหนอย่างไรบ้างเมื่อวานนี้มีแปดพิกัดด้วยกันนะครับที่ปะทะกันนะฮะนั่นก็คือที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วที่จังหวัดสระแก้วมีที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาที่สระแก้วในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งกองกำลังบูรพาส่วนกองทัพภาคที่สองนะฮะ กองกำลังสุรนารีที่ปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ปราสาทคนาช่องระยีอำเภอกาบเชิงสุรินทร์ห้วยตามาเรียที่ศรีสะเกษแล้วก็ช่องอานม้าที่จังหวัดอุบลราชธานีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือกองทัพบกนะฮะทั้งในส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่งแล้วก็กองทัพภาคที่สองดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว วันนิวส์เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ วันนิวส์